คะพี่
ก็มาตีปากนี่ไง
พูดไม่ดีตีปาก
ใช่เอามาตีปาก
ตื่นสักทีตื่นสักที
ถ้าเกิดหัวโล้นพูดอย่าตีหัวโล้นที่หัวโล้นแตกเลย อะไร
จะมาตีปากพระปากเสียเดี๋ยว วันนี้พระปากเสียฆราวาสปากเสียเดี๋ยวกูจะกระโถนตีกระบาลพวกมึง สารแหน่กันนักนะเนี่ยมึง รู้จักอาจารย์เดียตื่นตูมหรือเปล่า ชุดนี้ทั้งชุดสีดำกูไปด้านมืดอาจารย์เบียร์ตื่นทำเว้ย ฉะนั้นถ้าวันนี้พระปากดีหรือฆราวาสปากดีมึงโดนตีปากตีกระบาลมึงวันนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมาก
โดนกระโถนอีน้องนี่แหละ
วันนี้มาไกลกันแค่ไหนครับคุณพี่
พี่มาจากกาญจนบุรี
อุ้ยกระโถนนี่มาจากการเลยเหรอ
อุ้ย กระโถนนี่มาจากนนทบุรีค่ะมาจากของพี่เดียค่ะ พี่นิชาพาเพลินมาด้วยกันค่ะ
อืม ตั้งใจว่ายังไงคะพี่วันนี้
ก็ตั้งใจมาดูไงตั้งใจมาดู
มาให้กำลังใจ
ความศาสนาพระไม่ดีสมควรสึกไม่สมควรอยู่ แล้วที่มานั้นน่ะแก่ทั้งนั้นหัวงอกอยู่บ้านดูแลลูกหลานทำให้เด็กมันเคารพนับถือไม่ใช่มาทำตัวแบบนี้ อยากให้ลูกหลานเขาเห็นว่าปู่ย่าตายายพ่อแม่เขาเป็นยังไง คนเราอะศาสนาพุทธนะอย่ามาทำแบบนี้มันไม่ดีพระบ้าบออะไรปีนเสาไฟฟ้าขน่วงชีวิตคนอื่นอย่างที่อาจารย์เบียร์คนตื่นทำบอกนั่นแหละค่ะ
วิธีใช้กระโถนนี่ใช้ยังไงคะพี่
พี่ไม่มีอะไรมา ก็มาตีปากนี่ไง
พูดไม่ดีตีปาก
ใช่เอามาตีปาก
ตื่นสักทีตื่นสักที
ถ้าเกิดหัวโล้นพูดอย่าตีหัวโล้นที่หัวโล้นแตกเลย พี่เดียมาพี่เดีย
ว่า
พูดให้น้องสัมภาษณ์กระโถนมาทำอะไร
จะมาตีปากพระปากเสียเดี๋ยว วันนี้พระปากเสียฆราวาสปากเสียเดี๋ยวกูจะกระโถนตีกระบาลพวกมึง สารแหน่กันนักนะเนี่ยมึง รู้จักอาจารย์เดียตื่นตูมหรือเปล่า ชุดนี้ทั้งชุดสีดำกูไปด้านมืดอาจารย์เบียร์ตื่นทำเว้ย ฉะนั้นถ้าวันนี้พระปากดีหรือฆราวาสปากดีมึงโดนตีปากตีกระบาลมึงวันนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมาก
ค่ะ
กระโถนนี้ ใครอยากได้ช่องไหนอยากได้กูยกให้สาธุ
สาธุ มีไหมใครอยากได้ไหมพี่เดียให้นะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงพี่หนุ่มไหมครับ
นี่ให้พี่ชายกูนี่
ฝากถึงพี่หนุ่มเหรอคะขอให้
ฝากถึงพี่หนุ่ม
เอาก่อนไปก่อน
พี่หนุ่มสู้ๆนะคะก็วันนี้มาก็มาให้กำลังใจพี่หนุ่มแล้วก็ทีมงานช่อง3พี่การจอมพลังอาจารย์เบียร์คุณแพรรี่คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งวันนี้ที่เรามาเพื่อสิ่งนี้เลย ค่ะ
โอเคจ้า
อยากฝากอะไรถึงพระไหมคะ
ก็ถ้าเกิดเป็นพระแบบนี้สึกค่ะสึกค่ะ
ศึกอย่างเดียว
อีหลอกสึกค่ะ
ให้อยู่ในร่องในรอยค่ะ
อย่าอยู่ค่ะ
อย่ามาทำ
ค่ะ อย่าอยู่ตื่นได้แล้วค่ะตื่นทำเหมือนอาจารย์เบียร์ที่เขาตื่นทำอะค่ะไม่ใช่นอนหลับทำค่ะทำก็ต้องเอาไว้สอนลูกหลานในภายภาคหน้านะคะและอนาคตไม่ใช่ทำอยู่แค่นี้พระไม่ดีควรสึกค่ะฝากสำนักพุทธด้วยนะคะจับสึกค่ะ ทำไม่ดียึดทรัพย์ด้วยนะคะยึดทรัพย์แล้วก็จับสึกแล้วก็จับเลยค่ะเอาเข้าคุกไปเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
วันนี้ใครมาไกลสุดครับเนี่ย
กาญจนบุรีแล้วก็ อะไรนะของตัวเอง
ไม่มีทำมาหาแดก
มาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
มาถึง9 โมง
มาถึงตั้งแต่ก่อน9 โมงมาถึงพี่มาถึงตั้งแต่น้องนั่งอยู่ตรงนี้เนาะใช่
ก็มอง
ยังไม่8 โมง
มองอยู่เอ๊ะตอนแรกฝ่ายไหนนะ
ใช่
มองอยู่
ฝ่ายพี่หนุ่ม
ให้กำลังใจพี่หนุ่มฝ่ายพี่หนุ่มครับใช่มาให้กำลังใจพี่หนุ่ม
ครับครับ
ให้
กำลังใจพี่หนุ่มจานเบียร์แล้วคุณแพรรี่
ค่ะ
ไม่เชื่อว่าเป็นกำลังใจพี่หนุ่มนะพี่หนุ่มบอกให้ใส่ชุดดำก็ใส่ชุดสี
ก็นี่ไหนสีม่วงตรงไหนม่วงคะ ไม่ม่วงค่ะ
ดำแบบนี้
หาไม่ทัน
หาไม่ทันหาไม่ทันพี่หนูไม่ใส่สีดำไง
ไม่อยากมาหรอกแต่เขาบอกว่า พระบอกว่าเจ้าขนมวลชนมา200 กว่าคนแล้วก็จะตั้ง แค่อะไรนะ ปูเสือ
นอน
ปูเสือนอนอยู่นี่เลยสองคืน3 วัน
มาจำวัดอยู่ที่นี่
มาจำอยู่นี่เลยค่ะ2 คืน 3 วันแล้วก็เฮ้ยพระนะ พระไลฟ์สดแบบนี้ได้ไงอ่ะ
วันนี้คิดว่าพระปีนเสาท่านจะมาไหมครับ
มา
คิดว่ามานะ
คิดว่ามา
ถ้าไม่มาหมานะคะ
ถ้าไม่มาหมาเลยนะถ้าไม่มางี้ไม่ใช่พระเลยนะ
ใช่ค่ะ
อย่ามุสา
มุสาค่ะ
ทีนี้จะมาที่มา
อย่าทำเป็นมารศาสนาเลยค่ะสึกเถอะค่ะขอร้องสึก เอาเสียจีวรหมดค่ะ
ชื่อพระครูไม่ได้สมควรเป็นพระครู
มีแผ่นป้ายมาด้วยนะครับในแผ่นป้ายเนี่ยมีการระบุว่าให้กำลังใจหนุ่มกรรชัยนะครับรายการโหนกระแสขอให้เป็นสื่อเพื่อประโยชน์ของประชาชนต่อไปนะครับจากกลุ่มคนพิการเคลื่อนไหวสู้ชีวิตครับสนับสนุนได้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นในส่วนของทางประชาชนฝั่งของพี่หนุ่มนะครับฝั่งของคุณกันจอมพลังซึ่งเราได้รับรายงานมานะครับคุณผู้ชมครับบอกว่าพี่กันกับพี่หนุ่มเนี่ยจะขึ้นมาพร้อมกันนะครับจะเดินขึ้นมาพร้อมกันเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าตอนนี้น่าจะเตรียมความพร้อม
เรารอดู
ที่เราทราบมา
ใครค่ะว่าพระมาหรือยัง
อาจารย์คลาสสิกมาก โรแมนติก
จริงๆเนี่ยดอกกุหลาบนี้นะครับจะเห็นว่าป้ายเราเนี่ยนะครับ มาเพื่อความรักเพื่อสร้างสรรค์สังคมนะครับ อย่าเอาป้ายบัง
ไปดำออกก่อนนะป้ายขาวก่อน
เรามาเพื่อสร้างพลังบวกให้แก่สังคมนะครับ เราไม่ได้มาเพื่อนะฮะ ทำลายสังคมหรือสร้างความขัดแย้ง เรา พูดเจตนารมณ์อย่างนี้ก่อน เราจึงมีดอกไม้ดอกกุหลาบนะครับที่อยากมามอบให้กับสื่อมวลชน แล้วก็คุณกันจอมพลังที่จะมาแต่เห็นว่าสรุปคือไม่กล้ามาใช่ไหม
มาแล้ว
มาแล้ว ก็ถ้าเชิญมาได้ก็เชิญเราจะอยากจะมอบให้นะด้วยความจริงใจ
เดี๋ยวถ้าเผชิญหน้ากันเดี๋ยวจะทะเลาะกันหรือเปล่า ผมกลัว
เขามีวุฒิภาวะหรือเปล่าอาจารย์เขามีวุฒิภาวะหรือเปล่า
อาจารย์ครับคือตอนนี้ทางเจ้าที่อยากให้พระอาจารย์ทำธุระที่เสร็จก่อนเดี๋ยวพี่กันลงมาครับ
อย่างนั้น ช่อนี้นะขอตัวแทนสื่อ นะครับ มามอบให้สื่อเป็นตัวแทนหน่อยเดี๋ยว ถ้าผู้บริหารมาจะมอบให้ชุดหนึ่ง
ใกล้ๆ
รับหน่อยเอารับหน่อย ยิ้มด้วย ขอบคุณสื่อทุกสื่อครับขอบคุณครับ ก็ ก่อนที่จะมานะครับ เมื่อคืน ปรากฏว่า มี นะฮะกองกำลังตำรวจ นะฮะฝ่ายปกครอง นะฮะสำนักพุทธ แล้วก็คณะสงฆ์ฝ่ายปกครอง ลงไปตรวจสอบที่สำนักอาตมาหลังจากที่อาตมามายื่นขออนุญาตในการมาชุมนุมในครั้งนี้ ไปถึงยังไม่ทันได้ลงรถเลยนะครับ รถมาเป็นร้อยนะครับ กองกำลังมากันเป็นร้อย นะครับ มาตรวจสอบอาตมานะด้วยการนำเอกสารที่เป็นเท็จ คืออาตมาเนี่ยย้ายหลายวัด 5-6 วัดเพราะถูกกระบวนการ ราชการกระบวนการปกครองสงฆ์ไล่บี้อาตมามาตลอดอาตมาหนีอาญามาตลอดนะฮะหนีภัยมาตลอดจนไปอยู่พิจิตร สำนักพุทธก็ไล่บี้ไปยังสำนักวัดพิจิตร เมื่อปีประมาณปีที่แล้วปี 65นี่แหละอาตมาก็ย้ายออกจากพิจิตรไปอยู่สุพรรณ
แม่พูดมาปั๊บ
เสร็จแล้ว
ทำไมสำนักพุทธไล่บี้ครับเรื่องอะไรครับ
ก็การที่อาตมาได้ออกมาเคลื่อนไหวนะฮะสร้างศูนย์กลางการเรียนรู้ศาสนาเพื่อสังคมเนี่ย นะฮะทุกๆครั้งที่อาตมามาเคลื่อนไหวเนี่ยมีเป้าหมายเดียวคือ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ